สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเจนมีเทคนิคดีๆมาให้เพื่อนๆกันในเรื่องของการแต่งตัวนะคะ ว่าแต่งตัวยังไงให้เราจากดูเตี้ยๆเนี่ยมาดูสูงค่ะ วันนี้นะคะเจนก็มีเคล็ดลับให้ดูทั้งหมด สิบ ข้อเลย ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วก็ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เคล็ดลับแรกเลยนะคะ คือการใส่กางเกงเอวสูงค่ะ เพราะว่าเวลาเราใส่กางเกงเอวสูงนะคะ จะทำให้ขาเราดูยาวขึ้นมาเป็นนิ้วถึงสองนิ้วเลยทีเดียวนะคะ แค่นี้นะคะก็หลอกสายตาคนดูได้แล้ว หรืออีกวิธีหนึ่งง่ายๆนะคะ คือการใส่กระโปรงสั้นค่ะ จะเป็นกระโปรง mini skirt ก็ได้ หรือว่าจะเป็นกระโปรง dress นะคะ การโชว์ผิวหนังช่วงขาลงไปนะคะ จะทำให้ขาเราดูยาวมากขึ้นค่ะ ข้อสามนะคะ คือการใส่เสื้อลายทางค่ะ ลายทางที่เจนหมายถึงนะคะ คือแนวตั้งแบบนี้นะคะ ไม่ใช่แนวนอน เพราะว่าแนวนอนแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราดูตันและดูตัวสั้นนะคะ แทนที่จะดูยาวขึ้นมา ต้องใส่เสื้อเป็นแนวทางยาวลงมาอย่างนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะนำสายตาคนดูนะคะ ให้มองแต่หัวลงมาถึงเท้าค่ะ และจะทำให้ดูตัวยาวขึ้นมาเลย และอีกวิธีหนึ่งง่ายๆนะคะ คือการใส่รองเท้าส้นสูงค่ะ ส้นสูงนี้ไม่ใช่ส้นสูงทั่วไปนะคะ เพราะเจนอยากจะบอกให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกสีให้ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเจนอยากจะบอกเคล็ดลับสาวๆให้เลือกรองเท้าสีนูดค่ะ รองเท้าสีนูดนะคะ ก็ควรจะเป็นรองเท้าสีนูดที่คล้ายๆกับสีผิวเราเลยค่ะ เพราะว่าสีที่ใกล้เคียงกันนะคะ จะทำให้ขาดูเนี่ยยาวต่อเนื่องไปถึงรองเท้าเราเลยค่ะ ดูเป็นชิ้นเดียวกันและทำให้ขาดูยาวแน่นอนค่ะ การใส่เสื้อเกาะอกนะคะ ก็ช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่ามันจะเผยช่วงผิวข้างบนของเรานะคะ ช่วงลำคอเราขึ้นไปแทนที่เพื่อนๆเนี่ยจะไปสังเกตช่วงขายาวหรือสั้นนะคะ ทุกคนก็จะมาให้จุดสนใจช่วงข้างบนนี้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะเป็นจุดที่สาวๆเนี่ยมีเสน่ห์มากที่สุดเลย และยังไม่เสร็จเพียงเท่านั้นนะคะ เจนก็จะมัดผมขึ้นไปค่ะเพราะว่าเวลาเรามัดผมเนี่ยมันจะโชว์ช่วงลำคอเรามากขึ้น และมันจะทำให้ช่วงบนของเรานะคะ เด่นกว่าช่วงล่าง และทำให้คนเนี่ยไม่สนใจแล้วว่าขาเราเนี่ยยาวหรือสั้นนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันดูเด่นและมีเสน่ห์มากกว่าค่ะ อีกวิธีหนึ่งง่ายๆนะคะ คือการใส่เสื้อจัมป์สูทหรือว่า bodysuit นั่นเองค่ะ เพราะชุดแบบนี้นะคะ จะทำให้ลำตัวเรากับขาเนี่ยดูเป็นชิ้นเดียวกันค่ะ Maxi Dress หรือว่ากระโปรงยาวนะคะ ก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะคะ เจนบอกเลยนะว่ามีเทคนิคลับอันนึงนะคะ คือแอบใส่ยาวเกินความเป็นจริงนิดนึงนะคะ ใส่ยาวเกินประมาณ หนึ่งหรือสอง นิ้วนะคะ และแอบใส่ส้นสูงข้างล่าง ทีนี้นะคะขาของเราก็ดูยาวขึ้นมาตั้งสองนิ้วโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราแอบใส่ยาวเกินตัวค่ะ V-neck หรือว่าเสื้อคอ V นะคะ ก็สามารถช่วยได้ค่ะ เหมือนตัวที่เจนใส่อยู่ตอนนี้นะคะ เพราะว่ามันจะนำสายตาคนเราให้มองลงไปแบบนี้นะคะ เป็นแนวดิ่งลงไปแบบนี้ค่ะ พอเป็นแนวดิ่งลงไปแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้ลำตัวเราดูยาวขึ้นค่ะ วิธีสุดท้ายนะคะคือการเลือกกระเป๋าค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ ว่าเวลาเราถือกระเป๋าใบใหญ่ๆมากๆเนี่ยทำให้เราดูตัวตัดดูตัวเตี้ย แต่เวลาเราเลือกกระเป๋าใบที่มันเล็กขึ้นลงมาหน่อยเนี่ย มันจะดูพอดีตัวมากขึ้นและจะทำให้ลำตัวของเราเนี่ยดูยาวค่ะ และนี่ก็คือเคล็ดลับทั้งหมดที่เจนนำมาฝากในวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นดูด้วยนะคะ และถ้าเกิดใครยังไม่เคย subscribe ช่องเจนนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กันเยอะๆนะคะ วันนี้เจนต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย